สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเรื่อง
Indirect speech.
แบบกระชับกันนะคะ คือการเอาคำพูดคนอื่นมาเล่าต่อ โดยเปลี่ยนโครงสร้างประโยคค่ะ ตัวอย่างเช่น
Mark said, I like ice cream.
เปลี่ยนเป็น
Mark said that he liked ice cream.
ค่ะ หลักการเปลี่ยนมี สี่ ข้อนะคะ หนึ่ง เปลี่ยน
Tense.
ให้ถอยหลังเป็นอดีตหนึ่งขั้นค่ะ จาก
Present.
เป็น
Past.
จาก will เป็น would ค่ะ เปลี่ยนกริยานำ จาก say เป็น say หรือถ้ามีกรรม say to ให้เปลี่ยนเป็น toward ค่ะ สาม เปลี่ยนสรรพนาม ให้ตรงกับผู้พูดและผู้ฟังค่ะ เปลี่ยนคำระบุเวลาและสถานที่ เช่น here เป็น there หรือ tomorrow
Bin. The next day.
ค่ะ รูปแบบประโยคมีสามแบบหลักๆ ดังนี้นะคะ แบบที่หนึ่ง ประโยคบอกเล่า ให้ตัดเครื่องหมายคำพูดออก เติมและ แล้วเปลี่ยน
Tense.
ค่ะ
He said, I will go.
เป็น
He said that he would go.
แบบที่สอง ประโยคคำสั่ง ให้ใช้ to บวกกริยาช่องหนึ่ง ถ้าห้ามทำใช้ not to ค่ะ และตัดคำว่า please ออก
The doctor said, don't eat sugar.
เป็น
The doctor advised me not to eat sugar.
แบบที่สาม ประโยคคำถาม ให้เรียงประโยคใหม่เป็นบอกเล่านะคะ ถ้าเป็น
Yes. No. Question.
ให้เชื่อมด้วย if ค่ะ
He asked, can you swim?
เป็น
He asked if I could swim.
แต่ถ้าเป็น
W H. Question.
ให้ใช้คำแสดงคำถามนั้นเชื่อมได้เลยค่ะ
She asked, where are you going?
เป็น
She asked where I was going.
ค่ะ